นี่คือไซเบียนฮอกกี้หมาสายพันธุ์ดีที่เป็นมิตรกับผู้คนมันเป็นพันธุ์ที่ยิ้มเก่งเล่นเกินเบอร์แถมเพลเพลมันอาจจะเอวดีซะด้วยสายพันธุ์นี้มันเป็นนักวิ่งนักสำรวจโปรดอย่าลืมว่าบอลพะบุรุษมันเป็นหมาลากเลื่อนซึ่งคุณก็อาจจะโดนมาลากเลื่อนได้เหมือนกันถ้าไม่มันเบาะคุณก็มักจะได้เปลี่ยนใหม่ใครอยากจะให้มันคาบไม่ต้องห่วงมันจะไม่ทำให้คุณเสียเวลา ลอยท่านมักเตือนว่าสายพันธุ์นี้มันติงต่องย่องก็เก่งที่เล่นมันเริ่มเล่นแมวอย่างกูแล้วมันเป็นพวกรักวลสงวนตัวแต่บางตัวมันสงวนทีท่าบางเวลาก็ต้องทำใจนะถ้ามีมาก้าวเข้ามาเลยคุณป้าผมแจกถุงฟรีคือถ้าคุณตกใจโทษทีอันนี้รีวิวเสียง